สวัสดีครับเฮียตีรีวิว
ครับผมและผมนกจัดไปมือขวาครับผม
มานี่มานี่มานี่ นี่ มึงทำเฮียอะไรมากับผมมึง นี่ตัวอะไร นี่
กิ้งก่ากิ้งก่ากิ้งก่า
นี่หัว นี่ขา
ไม่เขากำลังฮิตไงก็ซิล่าไง
นี่ขา
ก็ซิล่า
แน่มีขายังกี้ด้วยนะนี่มีหางแต่ผมมึงสุดอยู่แค่นี้ ไอ้เหี้ยแล้วตรงนี้หายไปไหน
ฮะ
ตรงนี้หายไปไหน
อ๋อมันโดนตัดกำลังจะขึ้นใหม่
อ๋อกำลังจะขึ้นใหม่
กำลังจะขึ้นใหม่
โอ้โห
กำลังหางกำลังจะขึ้น
มึงนี่ทำอะไรไม่เหมือนพูดเหมือนคนนะ
เอ้าผมผู้นำด้านทรงผม
เออเหรอ
เออผู้นำด้านทรงผมนี่ผมไปขนส่งนี่
เดี๋ยว อ่า
ทุกคนนี่พอยืนต่อแถวปุ๊บแม่งหันหลังมอง
อ่า <laughs> เขาถามตัวเหี้ยอะไร ใช่ไหม
ถามกันท้องขนส่งอ่ะ
มึงทำอะไรบนหัว มีความสุขดี
มีความสุขดี
รีวิว
ครับ
คาวาซากิ Z แปดร้อย เอ บี เอส ปี สองพันสิบหก นะ สิบห้าจุดสิบหกและ Suzuki จี
อ่า สิบห้าจุดหก
เอส เอ็กซ์ เจ็ดห้าศูนย์ ปี สองพัน
สิบแปด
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 นะ เริ่มที่คันแรก แรด หรือว่า Z แปดร้อย
อ่า
สีเขียว แล้วรถสวยๆที่หาโคตรยาก
ครับ ในตลาดไม่ค่อยมีแล้วนะ
บอกให้ ไม่มี
ไม่มีแล้วเนี่ย
แล้ว Z แปดร้อย คนอยู่ดีคนกลับมาเล่นเฉย
เออ rare item เลยใช่
มีเท่าไหร่ก็หมด แล้วแม่งสีเขียวสวยเลย
ครับ
แล้วได้ท่อด้วย
อืม
นะ slip-on ลั่นๆหนึ่งใบนะกันล้มเครื่องมีแล้วกระจกปลายแฮนด์มีแล้ว
ครับ
ยางหน้าหลังใหม่ๆ โซ่สเตอร์ใหม่ๆ นะ โอ้โห
คือสภาพสวยเลย
จบพร้อมใช้งานชิวหน้าแต่งก็มี
สภาพสวย
นะเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ สองหมื่นเก้าร้อย โล โอ้โห
ครับ
โอ้แล้วเครื่องดีด้วย
เสียง ลั่น
โล่งๆ ลั่นๆ
ครับผม
ไม่มีอั้นไม่มีกั๊ก
อ่า
สภาพแบบนี้เอาราคานี้ไปเลยเพื่อนๆ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน
ครับ
พอ
หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน
คันต่อมา Suzuki จี เอส เอ็กซ์ เอส เจ็ดห้าศูนย์ปี
ถ้า เจ็ดห้าศูนย์
สองพันสิบแปด
ครับ
รถสี่สูบเสียงหวานที่ทุกคนมองข้าม
อ่า
แต่พอมาอยู่กับเรานี่เราปลุกกระแสขึ้นมา
ใช่ อ่า
มีเท่าไหร่ก็หมดไม่เหลือ แล้วนี่สีแดงหาโคตรยาก
ครับ หายากนะสีนี้
แดงดำนี่หาไม่มีนะ ในตลาดเนี่ยไม่มีนะ
ครับ ส่วนมากจะ
ส่วนใหญ่จะมีดำล้วน
อ่า
มีน้ำเงินดำ
น้ำเงินดำ
ที่เห็นเห็นสีฟ้า
อ่าฟ้า
นะแดงดำนี่ไม่มีนะแล้วของแต่งมีแล้วด้วย
ใช่
ท้ายสั้นมีชิวหน้ามีคอกถัง
ครับ
คาร์บอนมียางหน้าหลังใหม่โซ่สเตอร์ใหม่
อ่า
สปูลยกหลังมีนะท่อ
ท่อ
slip-on ปลายเบสบอลทรง aero ก็มี
ครับ
นะเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน โล
โอ้
ดูดิแล้วเสียงมันเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครอ่ะ
ย
ออกดีป่ะ เสียงออกโคตรดีอ่ะ
โอ้ยลั่นจริงๆลั่นทุ่ง
ลั่นทุ่งไหม สภาพแบบนี้สดๆแบบนี้เอาไปแค่นี้พอเพื่อนๆ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้น
หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน
สนใจติดต่อได้ที่เบอร์
ศูนย์หกสองแปดสามห้าสองเจ็ดสี่สอง
ทุกที่นั่งรับประกันความปลอดภัย
ได้ที่เฮียตีจัดให้ครับผม
สวัสดีครับ